ครับวิดีโอนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเอ่อ สร้างเส้นบรรจบ สร้างเส้นบรรจบกันหมายความว่า เอ่อเรามีเส้นอยู่สองเส้นแล้วก็ เราจะลากไป ชนกันตรงนี้ใช่ไหมครับ วิธีที่ คนที่อาจจะไม่รู้ว่าทำยังไงดี ก็อาจจะ ใช้วิธี extend นะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ extend เลือกเส้นนี้ปุ๊บ แล้วก็มาให้เส้นนี้วิ่งไป ให้เส้นนี้วิ่งไป นะครับ มันก็จะไปไปตัดกันอย่างนี้สุดแล้วเราก็ไป trim ออก นะครับ trim ก็ เลือก เลือก trim ออกทั้งสองอันเลย นะครับ trim นะครับแล้วก็ลบเส้นนี้ไป นี่ครับ ก็เป็นวิธีที่ ค่อนข้างจะช้านิดนึง แต่ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ อันนี้สำหรับคนที่อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำเส้นบรรจบกันแล้วมันจะยังไง ดีนะครับเราย้อนกลับไปเป็นงี้ อ้าว อันนี้วิธีนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งเราอาจจะยืดเส้นนี้ไป อย่างนี้มันอาจจะพลาดได้ใช่ไหม ยืดออกไปอย่างนี้ ก็มี เล้งเอ็นใช่ไหม อ่า G เล้ง I G เล้ง N นะครับ ก็ อันนี้ก็ ใช้วิธียืดเหมือนกันก็คือใช้เปอร์เซ็นต์ ยืดนะครับ ก็อาจจะ ใช้เป็น P นะ อาจจะใส่เป็นเยอะๆไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเลยยืดเยอะๆนะครับ นี่ยืดออกไป นี่ยืดออกไป เสร็จแล้วก็ trim ออกเหมือนเดิม ก็คือ trim นี้ แล้วก็ตัดออกไป trim ตัดออกไปนะครับ อันนี้สองวิธีนี้ก็ เป็นวิธีที่ อาจจะคิดว่าช้านะครับ แต่ก็ใช้ได้นะฮะ ใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกัน คือว่าเราก็รู้หลายคำสั่ง แล้วก็เราก็มาใช้ ยืด การยืดเส้นออกแล้วก็ไปตัดออก อันนี้คือ สร้างเส้นบรรจบกันนะครับ แต่ทีนี้มันมีวิธีที่เร็วกว่านี้ เออ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีที่ ถามว่าถ้าเราจำวิธีนี้ไม่ได้เออเรา เรารู้สองวิธีที่ผ่านมานั้นก็วิธีนี้ก็ ไม่แน่นักอาจจะไม่จำเป็นไม่ต้องจำก็ได้ เพราะว่าบางทีก็อาจจะลืมไปนะครับ ก็วิธีนี้ใช้ ใช้คำสั่งพวก fillet หรือว่า ใช้คำสั่งพวก chamfer นะครับ fillet ก็ F ใช่ไหมครับ เราก็ไปใส่ radius ซะ ใส่ radius เป็นศูนย์องศา นะครับ แล้วก็คลิกสองตัวนี้ปึ๊บปึ๊บก็จะวิ่งมาหากัน อย่างนี้นะครับ เร็วดีนะฮะวิธีนี้ เอาละ อีกอันนึงก็คล้ายๆกันก็คือใช้ chamfer C H A M F E R ก็ ตั้งค่ามุมให้มันซะ ค่ามุมก็คือ ศูนย์ เอา เส้นนี้หาย chamfer ตั้งค่ามุม ตัว A นะครับ เป็นศูนย์ นี่นะฮะ เป็นอย่างงี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นบรรจบนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเป็นเส้นแบบนี้นะครับ วิ่งมาหากันอย่างนี้ก็ใช้คำสั่งตัว chamfer นะครับ มันจะบรรจบกันก็ตั้งค่า angle มันซะ ศูนย์อย่างเงี้ยก็ อย่างนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ หรือไม่ก็ เราใช้อีกอันหนึ่งก็คือใช้ fillet นะครับ fillet ก็ใส่ radius มัน เป็นศูนย์องศา ก็ ก็จะบรรจบกัน นะครับ นี่ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ